วันนี้เรามาพบกับรถยนต์สปอร์ต crossover นะครับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด EL ตัวท็อปสุด ราคามือหนึ่ง หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่วันนี้เราจะขายเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปเลย สามแสนสี่หมื่นหกพัน บาท คุ้มแค่ไหนมาดูกันเลย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเน็ตนะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพบกับรถยนต์สปอร์ตครอสโอเวอร์นะครับ ที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด EL นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ซึ่งเรามาดูด้านหน้านะครับ ตัวท็อปสุดมีอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับ จะมีไฟโปรเจคเตอร์นะครับสองดวงนะครับ ด้านนี้นะครับ แล้วกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัดด้วยลายโครเมียมนะครับ เราด้านล่างนะครับ จะเห็นว่ามีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ซึ่งจะมีในส่วนของตัวท็อปสุดนะครับผม ถัดมาด้านข้างนะครับ จะเห็นกับล้อแม็กที่ดุดันนะครับ ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มาคู่กับยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งทำให้รถ HR-V คันนี้ดูสปอร์ต ดูวัยรุ่นมากขึ้นนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ จะเห็นว่ามีสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ที่ทำมาเข้ารูปเลยนะครับ แล้วก็มีการทำเว้าเข้ามาให้มันเข้ารูปเข้าทรงกับประตูเลยนะครับ จะเห็นว่าเข้ากันพอดี แบบนี้ไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยนะครับ สามารถขับสวยๆเท่ๆได้เลยนะฮะ แล้วก็มาทางด้านนี้นะครับ จะเห็นว่ามีที่เปิดประตูในสไตล์ของ Sport Crossover นะครับ ซึ่งจะทำที่เปิดประตูอยู่ตรงมุมด้านนี้นะครับ โอเคครับ เราขยับมาดูด้านหลังนะครับ ที่เรามาดูในส่วนของไฟท้ายนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ไฟท้ายจะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ มี สอง เส้นนะครับ ก็คือไฟ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวตัวรองท็อปนะครับ แล้วก็มีในส่วนต่อมาก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ สอง จุดนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุดเลยนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ มีกล้องมองหลังด้วย แล้วที่ขาดไม่ได้คือมีเม็ดทับทิม สอง เม็ดนะครับ ซึ่งจะช่วยในการเพิ่มให้ผู้ขับขี่ที่มาจากด้านหลังได้เห็นเราชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มในส่วนของความปลอดภัยด้วย แล้วต่อมาเดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างโอเค เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันเลยนะครับสำหรับภายในตัวรถนะครับ ก็เป็นเบาะหนังนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ ด้านในภายในกว้างขวางนะครับ ตัวผมเองเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับสำหรับคนที่คิดว่า สปอร์ตครอสโอเวอร์ในสไตล์ Compact เอส ยู วี แบบนี้นะครับ จะนั่งไม่สบาย แต่ผมให้ดูเลยว่าอย่างผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ นั่งสบายนะครับ Headroom นะครับ ไม่ชนนะครับ Legroom ก็เข่าไม่ชนนะครับ นั่งได้สบายนะครับ แต่ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดหนึ่งนะครับ จุดเด่นของรถคันนี้นะครับ นอกจากเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดแล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของการปรับเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift นะครับ หลังพวงมาลัยนะครับ สามารถปรับเกียร์ขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็พวงมาลัย Multi Function นะครับ มี Cruise Control นะครับ ล็อกความเร็วนะครับ เพื่อขับทางไกลเราจะได้ไม่เมื่อยนะครับ เวลา ขับทางไกลนะครับ แล้วก็ช่วยให้ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วส่วนตัวรถเองนะครับ ยังมี Econ Mode นะครับ ช่วยให้ระบบการทำงานของเกียร์แล้วก็เครื่องยนต์ทำงานสัมพันธ์กันดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยรถคันนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ต่อมาอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ ในส่วนของตัวท็อปนะครับ จะแตกต่างจากตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวรองท็อปนะครับ ก็คือในส่วนของโครเมียมนะครับ ในส่วนของคอนโซลนะครับ จะมีการแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ในในรุ่นเริ่มต้นนะครับ แล้วก็รุ่นรองท็อปนะครับ จะไม่มีในส่วนของโครเมียมแบบนี้นะครับ จะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็มีจอนะครับ จอแสดงผลขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถดูจอได้นะครับ แล้วส่วนที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวแอร์ด้านข้างนะครับ กว้างมากเลยนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยกันจะได้รับความเย็นสบายทั่วทั้งคันแน่นอนนะครับผม แล้วก็อีกจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับตัวท็อปนะครับ ก็คือในส่วนของหลังคาซันรูฟนะครับโอเคครับสำหรับจุดขายรถคันนี้นะครับ ซึ่งตัวท็อปจะมีเพียงรุ่นเดียวนะครับ จะแตกต่างจากรุ่นอื่นก็คือในส่วนของซันรูฟนะครับ แล้วก็ ม่านบังแดดที่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ในส่วนของซันรูฟนะครับ อ่า เราก็สามารถรับแดดรับลมได้นะครับ ซึ่งถ้าใครต้องการรับแค่ลมนะครับ กลัวน้ำเข้ามาในรถก็สามารถปิดเฉพาะในส่วนของซันรูฟได้นะครับ ก็เปิดเฉพาะม่านบังแดดปิดก็ได้นะครับ ก็จะได้ในส่วนของแสงเข้ามาเต็มๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกร้อนอะไรด้วยนะครับผม แล้วต่อมาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ รถยนต์ที่เจ้าของเดิมดูแลดีขนาดนี้นะครับ เลขไมล์เนี่ยเพียง เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ รถยนต์ใช้งานมา ห้า ปีนะครับ เพียงเลขไมล์เพียง เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็ตกปีละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ตัวรองท็อปนะครับ ก็คือในส่วนของ กระจกมองหลังนะครับ ที่เป็นการตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราสามารถปิดโหมดนี้ได้นะครับ หรือเราจะเปิดเปิดโหมดนี้ได้ ถ้ามีรถคันหลังเปิดไฟสูงมา หรือว่าไฟที่ทำให้เราสามารถแสบตาได้ กระจกนี้ก็จะช่วยได้นะครับผม ต่อมาเราจะมาลองนั่งในส่วนของผู้โดยสารนะครับ ตอนหลังนะครับ ว่าจะนั่งสบายมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวผมเองสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าแทนคนที่ตัวใหญ่นะครับ นั่งรถในสไตล์ Compact เอส ยู วี จะสบายมากน้อยแค่ไหน ตัวผมเองนะครับ หนักเกือบ เก้าสิบ กิโลนะครับ แล้วก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก็นั่งสบายมากนะครับ เข่าไม่ชนนะครับ legroom ไม่ชนนะครับ แล้วก็ headroom ก็ยังมีที่เหลือนะครับ แล้วเราสามารถ เดินทางไกลก็ปรับได้นะครับ เอนสบายดูจอด้านหน้าได้ รับแสงจากซันรูฟได้นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับสปอร์ต crossover รุ่นนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของ ห้องเครื่องด้านหน้ากันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูห้องเครื่องนะครับด้านหน้านะครับว่ามีความสมบูรณ์เพียงใดนะครับผม ถ้าเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับเราจะพบกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับ Civic นะครับการวางเครื่องก็เหมือนกันเลยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับผมแล้วก็สามารถมีทำความเร่งได้อยู่ที่ ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ สิบจุดหก วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องการเร่งแซงนะครับ เราเครื่องยนต์ก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับไม่มีการชนนะครับ จะเห็นว่า เม็ดอาร์คของเครื่องก็ยังอยู่ครบนะครับฝากระโปรงน็อตไม่มีการขยับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการเฉี่ยวชนแน่นอนนะครับสามารถมั่นใจได้เลยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถยนต์เจ้าคันนี้นะครับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด EL นะครับตัวท็อปสุดนะครับซึ่งราคาป้ายแดงนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับแต่ปกติจากที่ขายราคาขายอยู่ที่หน้าร้านก็คือ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่สำหรับช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับลดจากราคาป้ายไปอีก สามหมื่น บาทนะครับเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งประหยัดจากราคารถป้ายแดงไปถึง สามแสนสี่หมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียวนะครับกับรถ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด EL นะครับซึ่งเลขไมล์เพียง เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็โปรโมชั่นนะครับในช่วงนี้นะครับคือมีโปรโมชั่นในหลายส่วนด้วยกันนะครับก็ส่วนแรกก็คือฟรีดอกเบี้ยนะครับหกเดือนแรกนะครับแล้วก็ในส่วนของเกษตรกรนะครับหรือว่าทำอาชีพต่างๆก็สามารถออกรถได้นะครับอนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังมีการรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะครับหนึ่งปีเลยนะครับแล้วก็มีการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตลอดหนึ่งปีแล้วไม่ว่าคุณอยู่จังหวัดไหนอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับเราสามารถส่งรถได้ถึงที่เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเราถ้าคุณได้ชมรถจากเพจนะครับคุณได้ชมรถจากช่องทาง YouTube สามารถตัดสินใจเลือกซื้อรถได้เลยนะครับแล้วเราส่งให้คุณถึงที่นะครับ แล้วก็ขอฝากในเรื่องของสำหรับใครที่สนใจ Honda HR-V ตัวนี้สามารถติดต่อมาได้ที่นะครับเบอร์ผมเองนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามแล้วก็โปรโมชั่นในช่วงนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับรถสวยสภาพดีนะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับ และสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจนะครับ รถมือ สอง มงคลคาร์เซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็สามารถติดตามได้ช่องทาง YouTube นะซึ่งเหมือนที่กำลังดูรีวิวตรงนี้อยู่นะทางช่องทาง YouTube Channel นะครับรถมือ สอง มงคลคาร์เซ็นเตอร์ อุบลราชธานีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูรีวิวคันอื่นๆนะครับ ก็สามารถกดติดตามในช่องทาง YouTube นี้แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ รถคันใหม่ๆ ที่เราจะสามารถดูได้ทุกวันนะครับ รถคันต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ อยากให้ติดตามชมกันดูนะครับสำหรับวันนี้เน็ตขอลาไปก่อนนะครับ อยากให้มาชมรถกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ